เด็กๆเปิดลงมานะ หน้า ห้าสิบสอง ขึ้นบทใหม่กันดีกว่า การเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ การเคลื่อนที่แบบ projectile นะเด็กๆ แน่นอนพี่พี่รู้ว่าทุกคนรู้จัก projectile มันคือการเคลื่อนที่รูปแบบไหน projectile การเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งใช่ไหม การเคลื่อนที่แบบวิถีโค้งนะครับ ซึ่งพี่บอกเลยว่าไอ้ projectile เนี่ย มาทุกข้อเออ มาทุกปีปีละหนึ่งข้อ มันจะไม่เกินนี้นะหนึ่งข้อต่อข้อสอบ หนึ่งฉบับ มันจะไม่เกินนี้แต่มันมาทุกปี แล้วออกไม่ยากนะครับ เด็กๆต้องเก็บคะแนนให้ได้นะ บทเนี้ยเราต้องเก็บคะแนนให้ได้ต้องทำให้เป็นนะครับ เอ่อซึ่งพี่บอกเลยว่า projectile เนี่ยมันอาจจะต้องใช้พื้นฐานทางตรีโกณมิตินิดนึงนะ พื้นฐาน math นะครับ บทที่เป็น sine cos tan นิดนึง ดังนั้น นะเขียนไว้เลยต้องใช้ พื้นฐาน ตรีโกณมิติเล็กน้อย นะตรีโกณมิติเล็กน้อย คือมันจะมีอยู่สูตรหนึ่งเด็กๆที่ใช้โคตรบ่อยนะครับมันจะมีจริงๆมันจะมีประมาณ สองสาม สูตรนะครับซึ่งเดี๋ยวพี่เนี่ยจะทำการทวนให้ ว่ามีสูตรอะไรบ้างเสียก่อน นะจะทวนให้ว่ามีมีสูตรอะไรบ้างที่เราเรียกว่ามันเป็นเอกลักษณ์ตรีโกณใช่ไหม เอกลักษณ์ตรีโกณมิติ อ่าขอสวมวิญญาณสอนเลขแป๊บหนึ่งแล้วกันนะ ใส่หมวกปุ๊บอ่าสอนเลขแล้วตอนนี้ สวมวิญญาณสอนเลขเอกลักษณ์ตรีโกณมิติเด็กๆสำหรับสูตรตรีโกณนะที่เด็กๆเรียนกันมีเยอะมากใช่ไหมแต่ว่าเรื่องที่ใช้ใน projectile เนี่ยมักจะมีอยู่ประมาณ สามสูตรนะครับ สูตรแรกคือ ถ้าพี่มีไซน์กำลังสองของมุมอะไรก็ตามใช่ไหมไปบวกคอสกำลังสองของมุมมุมนั้น มันต้องได้เท่าไหร่ต้องได้เท่าไหร่ตอบในใจ หนึ่ง ใช่ป่ะพี่เชื่อว่าทุกคนตอบได้นะเออไซน์กำลังสองบวกคอสกำลังสองได้หนึ่ง อันนี้ใช้บ่อยแล้วก็ต่อมาอันที่ใช้บ่อย ใช้บ่อยกว่าอันนี้อีกนะก็คือไซน์สองเท่าเด็กๆ ไซน์สองเท่า สามารถเปลี่ยนเป็นอะไรได้ สามารถเปลี่ยนเป็น สองไซน์คอสใช่ไหม อ่าไซน์สองเท่าสามารถเปลี่ยนเป็นสองไซน์คอสนะครับไซน์สองเซตาเท่ากับสองไซน์คอสอะไรแบบนี้ใช้บ่อยมาก นะใช้บ่อยมากแล้วก็อีกอันหนึ่งนะใช้ไม่ค่อยบ่อยแต่ว่าก็เจอเหมือนกันก็คือไซน์ a บวก b เด็กๆไซน์ a บวก b ได้อะไรลูกโชว์เลขหน่อยเร็ว ไซน์ a บวก b sin A cos อะไรฮะ sin A cos B บวก cos A sin B ใช่ไหม sin A cos B บวก cos A sin B สามสูตรนี้ที่เราเรียกมันว่าเอกลักษณ์ตรีโกณใช้บ่อยในบท projectile นะครับ ดังนั้นก็ เด็กๆจำกันให้ได้นะ พี่เชื่อว่ามันเป็นสูตรง่ายๆหรือเปล่า ไอ้สามสูตรเนี่ยถือว่าง่ายแล้วในวิชาเลขนะครับ ใครทิ้งบทตรีโกณนะกำหมัดแล้วนะครับ ใครทิ้ง ใครทิ้งบทตรีโกณไปนะ อย่าเพิ่งทิ้งนะลูก แต่มันไม่ได้ใช้เยอะขนาดนั้นหรอก แต่ว่ามันก็บางทีหยิบมาใช้บ่อยนะครับ ไอ้พวกนี้นะใช้บ่อยนะครับ ย้ำอีกทีหนึ่ง โอเค แล้วก็การเคลื่อนที่แบบ projectile เนี่ยก็คือการเคลื่อนที่แนวโค้งนะครับ เชื่อว่าเด็กๆทุกคนรู้จักอยู่แล้วนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราจะลองไป ไปดูว่า มันทำกันยังไงนะครับ projectile เนี่ย ถ้าเด็กๆเรียน projectile ด้วยความเข้าใจนะหนูจะพบว่าแม่งไม่มีสูตรอะไรเลย มันเหมือนกับเรียนเรื่องที่แล้วเอามาย้อมแมวอีกรอบหนึ่ง นะครับ ใครที่เรียน projectile แบบจำสูตรรัดๆเคยเรียนมาหรือว่าเคยไปเห็นหนังสือเล่มไหน เขียนสูตรรัด projectile นะ ฉีกทิ้งไปเลยนะลูก ลบออกจากสมองไปเลยนะ projectile จริงๆแล้วเนี่ยแทบไม่มีสูตรอะไรเลยนะ เหมือนกับเรียนบทที่แล้วเลยนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอเค หน้านี้จดกันเสร็จทุกคนนะ อ่ะ การเคลื่อนที่แบบ projectile นะครับ อ่า พี่เคลมไว้ก่อนว่ามันต้องไม่มีแรงต้านอากาศนะแน่นอน เราจะดูกรณีที่เป็น simple case ที่สุดนะครับ คือไม่มีแรงต้านอากาศนะครับ ไม่มีลมนั่นแหละ เอาง่ายๆ โอเคป่ะ ไม่มีลมนั่นแหละ อ่ะ เด็กๆ นึกถึงอะไรดี projectile เป็นนักฟุตบอลแล้วกันนะ อ่า นักฟุตบอลนะฮะ นักฟุตบอลเตะลูกบอลปึ้งนี่โรนัลโดนะลูก พวกหนูรู้จักโรนัลโดไหมโรนัลโดนักบอลนะครับ เตะบอลขึ้นไป มันก็จะโค้งใช่ไหมครับ เป็นวิถีโค้งแบบนี้นะ เด็กๆก็ลากโค้งขึ้นมาเลย บอกเลยว่าอันนี้เป็นโค้งพาราโบลานะ โค้งที่เป็นพาราโบลานะครับ projectile เอ่อ การยิง projectile ออกไปเนี่ย เป็นโค้งที่เป็นพาราโบลานะ เออ ไม่ใช่โค้งแบบ คือโค้งเนี่ยมันมีหลายแบบ แต่อันนี้โค้งพาราโบลานะครับ แล้วก็ พี่จะทำเป็นเส้นปะนิดนึง ตอนยิงขึ้นไปเนี่ยเด็กๆ มันก็จะมีความเร็วต้นนะลูก มันก็จะมีความเร็วต้นนะ ตอนเตะบอลอะไรเงี้ย มันก็จะมีความเร็วต้นขึ้นไป แล้วมันก็จะทำมุมค่าหนึ่งนะครับ กับแนวระดับ ครับ เด็กๆฟังนะ การที่มันเป็น projectile เนี่ย คือมันเป็นโค้ง การที่เราจะวิเคราะห์การเคลื่อนที่ที่มันเป็นโค้งเนี่ย มันทำได้นะ แต่มันยากมาก ถ้าเราจะวิเคราะห์ทั้งทั้งที่มันเป็นโค้งเลยอ่ะ มันยากมาก แต่ถ้าเราแยกการโค้งเนี่ยออกมาเป็นแกน x กับแกน y ผสมกัน มันจะง่ายขึ้นเยอะ ดังนั้นเรื่องนี้นะพี่บอกเลยเราจะแยก x กับ y เชื่อว่าหลายคนเคยเรียนแล้วนะครับ เราจะแยก x กับ y มาเลย ดังนั้นในการแยกเนี่ย ก็เริ่มจากความเร็วต้นตรงนี้เลย พี่สามารถที่จะแตกความเร็วต้นใช่ไหมจาก u เนี่ยซึ่งเป็นความเร็วต้น แตกมาเป็น ux กับ uy ได้นะลูก แตกเหมือนกับแตกแรงธรรมดานี่แหละนะ โดยที่เรามีมุมอยู่ตรงนี้ เราแตกเข้ามาก็กลายเป็น ux เท่ากับ u cos theta ใช่ป่ะ น่าจะไม่มีใครงงเรื่องแตกแรงเนาะ แตกความเร็วเนาะ แล้วก็แตกไปทางนี้ก็เป็น uy เท่ากับ u sin theta นะถ้าเราแตกความเร็ว u เสร็จแล้ว มันก็หายไปนะครับ u มันก็หายไป เพราะว่าการแตกแรงการแตกความเร็วก็คือการที่เราเหมือนกับแยกร่างเวกเตอร์นั้นออกมา เราแยกร่าง u ออกมาแล้ว u เดิมมันก็หายไป แล้วก็อย่างที่พี่บอกนะ เราจะแบ่งการคิดนะครับ ออกเป็นนะแกน x ที่เราเรียกว่าแนวระดับนะลูก กับแกน y นะครับ ที่เราเรียกว่าแนวดิ่งนะ เด็กๆต้องรู้จักคำพวกนี้ด้วยนะ สมมติโจทย์แม่งพูดว่าแนวระดับอย่างเงี้ย เราก็ต้องรู้มันคือแกน x นะลูก โอเคป่ะ สมมติโจทย์ใช้คำว่าแนวดิ่งก็คือแกน y แยกคิดเลยนะครับ แกน x แกน y ปึ๊บปึ๊บ ทีนี้ยังไงนะครับทุกๆอย่างเนี่ยมันเริ่มจาก free body diagram นะครับ ถ้าสมมุติว่าในระหว่างที่ก้อนหินมันลอยอยู่ อ่าไม่ใช่ก้อนหินลูกบอลสิ เมื่อกี้ยังเตะบอลอยู่เลย ในระหว่างที่มันเตะบอลเนี่ย ถ้าพี่ดูแรงที่กระทำแรงที่กระทำนะลูก ต่อเอ่อลูกบอลของพี่เนี่ย จะดูว่ามีแรงอะไรบ้างใช่ป่ะ อยากจะรู้ว่ามีแรงอะไรกระทำต่อลูกบอลบ้าง พี่ก็ต้องดู free body ของมันนะครับ ปรากฏว่าเมื่อเราไม่คิดแรงต้านอากาศนะ เมื่อเราไม่คิดแรงต้านอากาศเนาะ ถ้าพี่ดู free body เนี่ย หรือว่าแรงที่กระทำต่อลูกบอลเนี่ย มันก็จะมีแค่ เอ็ม จี อย่างเดียว ซึ่ง เอ็ม จี ในที่นี้ก็คือน้ำหนักของวัตถุนั่นเองนะครับ อันนี้คือ free body เนาะ free body diagram แรงที่กระทำต่อวัตถุ ในขณะที่มันลอยอยู่ในอากาศเนี่ย คือเราไม่นับตอนที่มันเตะนะลูก ตอนเตะก็ใส่แรงเข้าไปแน่นอน แต่ในระหว่างที่มันลอยเนี่ย แรงที่กระทำเนี่ยมีแค่ เอ็ม จี ดังนั้นพอเราดูเนี่ยมันไม่มีแรงในแนวอื่นเลยนะ แกน x เนี่ยไม่มีแรง ดังนั้นพี่สามารถบอกได้ว่านะพี่เอามาใส่ เอามาใส่ตรงนี้นะ แกน x เนี่ย ซิกมา f เป็นศูนย์เลยใช่ป่ะ แต่แกน y เป็นไงครับ แกน y มีแรงรับเท่ากับ เอ็ม จี เพราะมันมีแรงเดียวกระทำก็คือ เอ็ม จี แล้วดังนั้นเด็กๆนึกไปถึงกฎข้อที่สองของนิวตันนะครับ ก็คือซิกมา F เท่ากับ เอ็ม เอ นะครับ กฎข้อที่สองของนิวตัน เราก็จะพบว่าถ้าซิกมา F เป็นศูนย์เนี่ย A มันก็ต้องเป็น เป็นศูนย์อยู่แล้วใช่ป่ะ พี่ก็เลยบอกได้ว่าในแกน x เนี่ย projectile ไม่มีความเร่ง ในแกน x นะ projectile ไม่มีความเร่ง แต่แกน y เนี่ย ถ้าพี่ลองเอา เอ็ม จี มาจับเท่ากับ เอ็ม เอ ดูซิ ปรากฏว่าตัว m มันก็ตัดกันตามสูตร แล้วก็ได้ a เท่ากับ g อีกแล้ว ซึ่งมันดันมีผลนะครับ ไปเหมือนกับบทที่แล้วที่เราเรียนแนวดิ่งเลยใช่ป่ะ การเอ่อการตกอย่างอิสระแนวดิ่งเนี่ย ก็มีความเร่งเท่ากับ g เหมือนกันเนาะ แล้วก็ g นี้ก็คือ g ในทิศลงเหมือนกัน ดังนั้นพูดง่ายๆก็คือ projectile เนี่ยมันเหมือนกับมัน ถ้าเราแยกร่างมัน ให้มันมีส่วนที่ไปข้างหน้าก็คือแกน x เนี่ย มันก็คือการไปข้างหน้าแบบความเร็วคงที่ เพราะว่า a เป็นศูนย์นะ เราสามารถบอกได้ว่า vx เนี่ยคงที่นะครับ เราจะแยกดูนะ แต่ว่าแกน x เนี่ยมีความเร็วคงที่ เปรียบเสมือนว่าวัตถุของเราเนี่ยมันไปข้างหน้าด้วยความเร็วคงที่ แต่แนวดิ่งเนี่ย แนวดิ่งเนี่ยเราก็คิดคล้ายๆกับตอนที่มันตกอิสระ ก็คือมีความเร่งเท่ากับ g ในทิศลง โอเคไหม มันเหมือนกับเราแยกร่างดูไม่เกี่ยวกันนะครับ แยกร่างดูไปเลยไม่เกี่ยวกัน โอเคนะ ดังนั้นทีนี้พี่จะบอกว่าถ้าเราในเมื่อเราแยกดูแบบนี้แล้วเนี่ย เราก็จะพบว่านะครับ ในเมื่อความเร็วคงที่เนี่ย เราก็ใช้สูตร v เท่ากับ s ส่วน t ได้ อ่า สูตรนี้ก็มาอีกแล้วนะครับ v เท่า s ส่วน t นะ สูตรดึกดำบรรพ์นะครับ เพราะว่าความเร็วในแกน x คงที่สามารถที่จะใช้สูตรนี้ได้นะครับ ส่วนแกน y เด็กๆนะ แกน y แกน y มีความเร่งใช่ไหม พอมีความเร่งเท่ากับ g มันก็ใช้ห้าสูตรเหมือนเดิมนะ ใช้ห้าสูตร แล้วก็เหมือนกับตอนที่คิดแนวดิ่งเลย คือใช้ห้าสูตรบวกกำหนดทิศนะ ใช้ห้าสูตรบวกกำหนดทิศนะครับ พี่ยกตัวอย่างนะ สมมุติว่าพี่หยิบสมการ s เท่ากับ ut บวกหนึ่ง สอง at กำลังสองมาใช้เนี่ย ก็สามารถหยิบมาได้ แต่ว่าเวลาที่เด็กๆเอามาเนี่ย ใส่ตัว y ให้มันนิดหนึ่งก็คือ sy uy แล้วก็ ay แบบนี้ ใส่ให้มันไปนิดหนึ่งนะ ใส่ ใส่แกน y เอ่อ ใส่ห้อย y ไว้ เราจะได้ไม่งงว่าเราคิดแกนไหนอยู่นะครับ หรือว่าสมมติพี่ไปหยิบ v เท่ากับ u บวก at มาอย่างเงี้ย พี่ก็ใส่แกน y ใส่ไว้นิดนึงนะ ใส่ไว้นิดนึง แล้วก็สูตรอื่นเหมือนกันสามารถหยิบมาใช้ได้นะครับ ห้าสูตรนะ นะ พี่เขียนให้ดู สาม สูตรแล้วกันนะ ก็มี v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวก สอง as ก็ได้นะหยิบสูตรไหนมาก็ได้ แล้วก็ใส่ใส่ตัว y ไว้ด้วยนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็คือคอนเซปต์ของ projectile แกน x ความเร็วคงที่ แกน y ความเร็วไม่คงที่นะครับ มีความเร่งเท่ากับค่า g เนาะ แต่ว่าทีนี้สมมุติว่านะลูก ในระหว่างที่ projectile มันวิ่งออกไปเนี่ยนะในระหว่างที่ projectile มันวิ่งออกไปนะครับ เอ่อถ้าสมมติ พี่มาดูเนี่ย มันก็ต้องมีจุดจุดหนึ่งที่ความเร็วมันต้องเป็นศูนย์ นะจุดจุดนั้นก็คือจุดที่มันเป็นจุด top descendant ก็คือ จุดสูงสุดของ projectile นะครับ นะจุดจุดนี้ซึ่งเป็นจุดสูงสุดของ projectile เนี่ย มันจะต้องมี v เป็นศูนย์เด็กๆ แต่ว่ามันต้องเป็น v แกนไหนพี่ให้เดา มันต้องเป็น v แกน y ใช่ไหม vy เป็นศูนย์ นะครับ แต่ว่าแกน x เนี่ยมันยังคงต้องมีความเร็วต่อไปเรื่อยๆ เพราะว่าแกน x เนี่ยความเร็วมันเท่าเดิม ดังนั้นนะจุดสูงสุดเนี่ย บอกเลยว่า vx ยังคงมี แต่ vy เป็นศูนย์ ซึ่งไอ้ vx นะจุดสูงสุดเนี่ยมันก็เท่ากับ ux ด้วยซ้ำไป เพราะว่าแกน x ความเร็วคงที่ โอเคป่ะ แกน x ความเร็วเท่าเดิมตลอดเวลา ไม่ว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้ามันอยู่ตรงนี้ vx มันก็เท่าเดิมตลอดเลย ก็คือ ux เนี่ย vx เท่ากับ ux เท่าเดิมหมด แต่ว่า vy ก็จะเปลี่ยนค่าไป ขาขึ้น vy ก็ต้องลดน้อยลง เพราะว่ามันถูกค่า g ต้าน g ทำหน้าที่เป็นความหน่วง ขาขึ้น vy น้อยลงนะครับ จนเป็นศูนย์ที่จุดบนสุด ในขณะที่ขาลงเนี่ย vy ก็จะมากขึ้น โอเคป่ะ มันก็ตรงกันข้ามกันนะครับ เป็นขาขึ้นกับขาลง แต่มันก็จะสมมาตรกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นขาขึ้นหรือขาลง มันก็จะสมมาตรกัน อันนี้ก็เป็น vy อันนี้ก็เป็น vx อะไรก็ว่าไป vx ที่ทุกตำแหน่งก็จะเท่ากับ ux หมดเลย นะครับ projectile เนี่ย ถ้ามันเป็นเราไม่คำนึงถึงแรงต้านแรงต้านอากาศนะ มันก็จะเป็น projectile ที่มีความสมมาตร นะ มีความสมมาตรกันได้นะลูก โอเคนะ ไอ้ตรงนี้พี่พยายามที่จะทำให้มันเขียนพอปึ๊บ <coughs> ทีนี้มันมีหลักอย่างหนึ่งนะ พี่ขอใส่ไว้เป็นข้อควรรู้แล้วกันนะครับ ข้อควรรู้ อ่า ข้อควรรู้ ข้อควรรู้ก็คือว่า เราจะนิยมคิด projectile เนี่ย จากจุดยิงขึ้นไปยังจุดสูงสุด นะครับ นิยมนะคิดนะครับ จาก จุดยิงเนี่ย นะนิยมคิดจากจุดยิงเนาะ ขึ้นไปยังจุดสูงสุด เพราะอะไร เพราะว่า จุดสูงสุดเรารู้ว่า vy มันเป็นศูนย์ใช่ไหม มันเหมือนมันเหมือนกับว่าเรารู้ข้อมูลไปตัวหนึ่งแล้วนะ นึกออกไหมคิดจากจุดยิงขึ้นไปยังจุดสูงสุดมันเหมือนกับพี่รู้ข้อมูลไปตัวหนึ่งแล้วอะว่าว่า v มันเป็นศูนย์ นะครับ แล้วเราจะหาค่าเวลาออกมาหรือหาอย่างอื่นก็ได้แล้วแต่แล้วแล้วแต่เนี่ยว่าแต่ละข้อเขาต้องการอะไรแต่อันนี้คือ สิ่งที่เป็นข้อควรรู้นะครับถ้าคิดอะไรไม่ออกเนี่ยเด็กๆถ้าคิดอะไรไม่ออกนะให้คิดจากจุดยิงขึ้นไปยังจุดสูงสุดเชื่อพี่ นะถ้าคิดอะไรไม่ออกนะ พี่ยกตัวอย่างนะสมมุติว่าพี่สามารถหาค่าเวลาที่มันวิ่งจากตรงนี้ไปจุดสูงสุดได้เนี่ย สมมุติพี่ได้เวลามา ทีเป็นสองวินาที แต่ว่าพี่อยากได้เวลาทั้งหมดพี่ก็เอามันไป คูณสองได้เลยนึกออกปะเพราะว่า projectile มันต้องสมมาตรกันขาขึ้นกับขาลงหาเวลาแล้วคูณสองก็ได้ นะหาเวลาแล้วก็คูณสองก็ได้นะครับ ดังนั้นอีกรอบหนึ่งนะนิยมคิดจากจุดยิงขึ้นไปยัง จุดสูงสุดนะครับ โอเคเนื้อหา projectile เนี่ยจบแล้วมีแค่นี้เองพี่บอกให้ เนื้อหา projectile ทั้งหมดเนี่ยนะจบแล้วมีแค่นี้เอง สูตรลัดอะไรต่างๆนานาที่หนูอาจจะไปเคยเห็นนะครับกาแม่งทิ้งไปนะไม่ต้องใช้นะสูตรลัด หนูก็จะเห็นว่าสิ่งที่พี่เขียนอยู่บนกระดานเนี่ยไม่มีอะไรที่เป็นสูตรลัดเลยไม่มีอะไรที่เป็นสูตรเพิ่มเลยมันคือเรื่องเดิมเอามาฉายใหม่นะเป็นเรื่องเดิมเหมือนกับเรื่องเดิมเลยแต่ว่าเอามาใช้ในกรณีของ projectile นะครับ อ่ะเดี๋ยวเราจะลองมาทำแบบฝึกหัดกันนะเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นนะลูก แต่ว่าเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆก็จะมีเทคนิคต่างๆนะอาจจะมีสูตรให้จำสักหนึ่งสูตรพอเป็นสูตรที่พี่ว่ามันเป็นสูตรลัดที่ถ้าจำวันนี้แล้วเนี่ยจะมีประโยชน์ต่อชีวิตนะครับแต่ว่าตอนนี้ยังละกันนะเดี๋ยวเรียนไปเรื่อยๆก่อนมันเป็นเหมือนกับเทคนิคในการทำโจทย์เฉยๆ นะครับ อ่ะเด็กๆทุกคนเปิดไปข้อที่หนึ่งเรื่อง projectile นะครับก็คือหน้าห้าสิบสี่ ข้อที่หนึ่ง หน้าห้าสิบสี่ ตรงนี้มีใครงงอะไรไหมเนี่ยลืมถาม มีใครงงอะไรไหม อ่ะเรามาลองดูข้อหนึ่งหน้าห้าสิบสี่นะครับเดี๋ยวพี่จะทำ หนึ่งจุดหนึ่ง ให้ดูนะ หนึ่งจุดสอง กับจุดสาม จะให้เด็กๆทำเองแล้วกัน เขาบอกว่ายิงวัตถุจากพื้นด้วยความเร็วต้นห้าสิบนะลูกทำมุมสามสิบเจ็ด กับแนวระดับเนาะจงคำนวณหาค่าต่างๆนะครับ อ่ะเดี๋ยวพี่จะยิง projectile ขึ้นไปฟึบมันก็จะเป็นเส้นโค้งแบบนี้ ความเร็วต้นห้าสิบทำมุมสามสิบเจ็ดนะลูก ความเร็วต้นห้าสิบ ทำมุมสามสิบเจ็ดแบบนี้ใช่ป่ะ พี่เขียนเป็นห้าสิบเมตร per sec เลยแล้วกัน ข้อแรกเนี่ยเขาถามว่าวัตถุลอยอยู่ในอากาศนานเท่าใดก็คือเวลาทั้งหมดเลยนะครับ ก็อันดับแรกนะเด็กๆเวลาเห็น projectile นึกอะไรไม่ออกนะ สิ่งที่หนูต้องทำแน่นอนเลยนะสำหรับคนที่นึกอะไรไม่ออกนะครับ คือแตกความเร็วต้นลูก แตกความเร็วต้นก่อนอย่าได้รอช้า แต่ความเร็วต้นเป็นแกน x กับแกน y โอเคไหม ux เนี่ยก็คือ u cos สามสิบเจ็ดนะลูก แล้วก็แกน y นะครับ ก็เป็น uy คือ u sin สามสิบเจ็ดเนาะ แต่ความเร็วต้นก่อนเชื่อพี่คิดอะไรไม่ออกนะครับ ห้าสิบ cos สามสิบเจ็ดก็จะได้สี่สิบ ห้าสิบ sin สามสิบเจ็ดก็จะได้สามสิบ แล้วก็พอเราแตกความเร็วเสร็จแล้วเนี่ย ไอ้ห้าสิบเนี่ยเราฆ่าทิ้งไปเลยนะ จะได้ไม่งงนะ คือพอเราแตกเสร็จแล้วไอ้ความเร็วต้นที่เป็นความเร็วเดิมอะฆ่าทิ้งไปเลยนะ ก็จะเหลือเป็นความเร็ว ux กับ uy นะครับ แบบนี้เนาะ projectile มันก็จะลอยขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าสมมุติพี่จะหาเวลาที่มันลอยอยู่ในอากาศนะครับ ก็ทำเหมือนกับที่พี่บอกเมื่อกี้ คิดอะไรไม่ออกทำไงลูก คิดจากจุดยิงขึ้นไปยัง ขึ้นไปยังจุดสูงสุด โอเคป่ะ ถ้าคิดอะไรไม่ออกนะ คิดจากจุดยิงขึ้นไปยังจุดสูงสุดนะครับ อ่ะ พี่ก็บอกเลยว่า คิดจากจุดยิงขึ้นไปยังจุดสูงสุด เรารู้ว่าจุดสูงสุดมี วี วาย เป็นศูนย์ใช่ไหม เรารู้ว่าจุดสูงสุดมี วี วาย เป็นศูนย์ เรามี ยู วาย มาด้วยนะครับ พี่จะหาเวลา พี่ก็หยิบสูตรนี้เลย v เท่ากับ u บวก at v เท่ากับ u บวก at แต่ว่าเวลาใส่เนี่ย ใส่ห้อย y ไว้นิดนึงนะ ใส่ห้อย y ไว้นิดนึง จะได้ไม่งงว่าเรากำลังคิดแกน y อยู่ใช่ไหม v คือศูนย์ใช่ไหมครับ จุดสูงสุด vy เป็นศูนย์ uy คือสามสิบ เรากำหนดทิศขึ้นเป็นบวกก็ได้เวลาคิด กำหนดทิศขึ้นเป็นบวก ดังนั้นค่า a ก็ติดลบเหมือนเดิม ลบสิบ แล้วก็คูณด้วย t มันเหมือนกับคิดบทที่แล้วใช่ไหม คล้ายๆเนาะก็ได้ t ออกมาเป็นสามวิ แต่ว่าระวังนะลูกสามวิเนี่ยคือนับจากจุดยิงขึ้นไปยังจุดสูงสุดแค่ครึ่งเดียวนะ ถ้าเราต้องการเวลาที่ลอยอยู่ในอากาศทั้งหมดเนี่ย ก็ต้องเอาสามไปคูณสองด้วยนะครับ เวลาที่พี่ใช้คำว่าเวลาที่ใช้ทั้งหมดแล้วกันเนาะ ก็คือสองคูณสามก็จะได้หกวินาที หกวินาทีก็จะเป็นคำตอบของเราในข้อแรกนะครับ นะเวลาที่ลอยอยู่ในอากาศนานทั้งหมดนะก็เป็นหกวินาทีนะครับ อ่ามีใครงงอะไรไหมลูกสำหรับข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง มีใครงงอะไรไหม อันนี้คือพี่คิดจากจุดยิงนะครับขึ้นไปยังจุดสูงสุดนะ แล้วก็หาเวลาออกมาเวลาที่เราได้เนี่ยเอาไปคูณสอง นะครับเพราะว่าขาขึ้นกับขาลงเวลาก็ต้องเท่ากันนะครับ โอเคส่วนข้อ หนึ่งจุดสอง ทำเองนะครับอ่าพี่ให้เวลาแป๊บหนึ่งนะ หนึ่งจุดสอง กับ หนึ่งจุดสาม ลองลงมือทำดูนะครับให้เวลา สักแป๊บหนึ่งนะอ่ะลองดู หนึ่งจุดสอง โจทย์ถาม เอส เอ็กซ์ ใช่ไหมลูกนะโจทย์ถาม เอส เอ็กซ์ เนาะ ว่าตรงเนี้ยไปได้ไกลเท่าใดนะครับ เอส เอ็กซ์ ก็คือระยะตามแนวระดับนะครับเราก็ใช้ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณ T ได้เลย นะครับ เอส เอ็กซ์ เท่ากับ ยู เอ็กซ์ คูณ T เนาะ ยู เอ็กซ์ ก็คือความเร็วต้นในแนวแกน x ก็คือ สี่สิบ แล้วก็ t เนี่ยก็คือ หก วินาที ห้ามใช้ สาม นะ ถ้าถ้าหนูใช้ สาม หนูจะได้ เอส เอ็กซ์ แค่ครึ่งเดียว นะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ หก ก็คือเวลาทั้งหมด ก็จะได้ สองร้อยสี่สิบ เมตรนะก็เป็นระยะที่ไปได้ตามแนว ระดับหรือว่าแนวแกน x นะครับ หนึ่งจุดสาม โจทย์บอกว่าระยะสูงสุดที่สามารถขึ้นไปได้นะครับ แสดงว่าเขาต้องการสิ่งที่เป็น เอส วาย max ตัวนี้ครับ นะพี่ใช้เป็นค่า h นะอยากจะรู้ว่าค่า h ตัวนี้เนี่ยเป็นเท่าใดนะครับ ค่า h เนี่ยเป็นเท่าใด พี่ก็ ใช้สูตร ห้า สูตรในแนวแกน y นะครับ ใช้สูตรที่มันมี s ในแนวแกน y นะ ก็จริงใช้สูตรไหนก็ได้ แต่ว่าพี่จะชอบหยิบตัวนี้มาใช้ v กำลังสองเท่ากับ u กำลังสองบวกสอง เอ เอส นะก็ได้ นะครับ หรือว่าบางคนจะใช้สูตรอื่นก็ได้นะเด็กๆ ใช้สูตรอื่นก็ได้นะ แต่ว่าที่ที่ของพี่หมดแล้ว เดี๋ยวขอขยับนิดนึง อันนี้ไปอยู่ฝั่งนี้ได้ไหม ฟึบขอเล่นแร่แปรธาตุนิดหนึ่งอะ หนึ่งจุดสาม นะครับ แทนค่าเนี่ยก็ v เป็นศูนย์ uy คือ สามสิบ ยกกำลังสอง สอง a แล้วก็ s แบบนี้ บางคนใช้สูตรอื่นก็ได้นะ เพราะว่าเรารู้เวลามาแล้วนะ หนูใช้สูตรที่มีเวลาไปคิดก็ได้นะครับ ก็จะได้ sy เนี่ยเป็น สี่ร้อยห้าสิบ เมตรเนาะ สี่ร้อยห้าสิบ เมตร ก็เป็น เป็นคำตอบ ขออีกข้อเดียว แล้วเดี๋ยวเราจะเลิกคลาสวันนี้กันนะครับ ขออีกข้อเดียวนะ วันนี้พี่ late มา เยอะแล้ว late ทั้งเวลาเริ่ม แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวขอ late เพิ่มอีกนิดนึงนะ เดี๋ยวขออีกข้อนึงแล้วเดี๋ยวเลิกคลาสวันนี้แล้วนะครับ